สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Beast นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตรถคันใหม่นะครับที่เอามานะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าผมหารถยังไงแล้วก็ซื้อ Bigbike มือสองเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้าง ที่เราต้องเจอแล้วเราจะแก้มันยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนว่า รถคันนี้มีรายละเอียดยังไงนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น อี อาร์ หก เอ็น ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็คือเป็นโฉมแรกที่ประกอบไทยและขายในประเทศไทยนะครับ โฉมแรกก็หน้าตามันจะอ้วนๆนะ ไฟหน้ามันจะดูโบราณนิดนึง คือเมื่อเทียบกับไอตัวไอตัวโฉมถัดมา ถัดมาจะสวยกว่าต้องยอมรับครับ แต่ว่าคือที่ผมเลือกคันนี้มาด้วยความที่เครื่องยนต์สภาพมันค่อนข้างสมบูรณ์ ผมก็เลยเลือกคันนี้มา อาจจะไม่ได้ดูที่โฉมเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหน้าตารถยังไงมันก็แต่งให้สวยขึ้นได้ เดี๋ยวมาให้ดูว่าเดิมๆเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็นี่นะครับ ช่วงหน้าก็เดิมๆเลยครับ มีทำล้อสีทองมา แล้วก็ไมล์ไม่เยอะครับ คันนี้ไมล์แค่ หมื่นสามพัน แล้วก็เครื่องก็คือเคมวาลพวกอะไรต่างๆ สายแวคคัมอะไรแก้เรียบร้อยหมดแล้ว เครื่องยนต์ดีครับ ด้านบนมีปั๊มอะดรีนาลีนเบอร์สิบเก้าให้นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนมือคลัตช์มาแล้ว มีกันสะบัด อาร์ ซี บี ครับ ถามว่ามันใช้ดีไหม ผมก็ยังตอบอะไรมากไม่ได้นะ ผมว่าเฉยๆครับ นะครับ ดูความใหม่ของรถนะ ดูรูกุญแจเห็นไหม ยังเห็นไอ้ marker ครบเลยฮะ ไมล์ก็ใสๆเลย ได้มาฝาถังน้ำมันนะ มีที่ปิดคาร์บอน ของวูดนะครับ แล้วก็ถัง มันมี part คาร์บอนมานิดหน่อยครับ นี่เป็น part คาร์บอนนะ ชิ้นครอบเฟรมครับ มีโช้คหลัง วาย เอส เอส ตัวนี้ปรับได้นะ ปรับได้ แต่มันแข็งมากเลย เดี๋ยวผมต้องไปปรับแก้อะไร มันแข็งแบบขี่ไม่ได้เลย นั่งไม่ได้เลย แล้วก็มีท่อ Aero นะครับ Aero ตัวนี้เป็น slip-on นะครับ สำหรับโฉม สองพันสิบเอ็ด ก็คือมันจะมาแค่ท่อน slip-on ถ้าเกิดเป็นรถ อี อาร์ หก เอ็น ปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปเนี่ย ท่อมันจะ มันจะเป็น full แล้ว คือท่อมันจะมาทั้งยวงถึง head เลย มันจะไม่มีตัดตรงกลางนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นตัดตรงกลาง ก็คือเป็นตรงรุ่นสำหรับ อี อาร์ หก เอ็น โฉมนี้นะ แล้วก็มีเบาะครับ ทำจากเรสไลน์ สภาพก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แล้วก็มีสวิงอาร์มหลังนะ เป็นของ Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ก็ถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไร ก็คงได้ความสวยอย่างเดียว มันเบาขึ้นประมาณ หนึ่งกิโลอะ ซึ่งเราไม่รู้สึกหรอก ก็มีการดิดหลังมาให้นะครับ แล้วก็โซ่ครับ อันนี้ที่ได้มาก็เป็นโซ่ดำบุตรทองค่อนข้างสมบูรณ์นะ สเตอร์ก็ยังเต็มๆอยู่ โดยรวมก็ถือว่าพอดีรถมันยังไม่ล้างครับ ก็ดูเน่าๆนิดนึง แล้วก็พักเท้ามันของเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่พวกเกียร์โยงมา ผมว่าของเดิมมันดีที่สุดแล้ว มันขับสบายกว่าเกียร์โยงพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีกันล้ม มีกันล้มตัวนี้มาให้ แล้วก็พวก part คาร์บอน หุ้มคาร์บอนที่บอกนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจอนะครับ อันดับแรกก็คือ โช้คครับ โช้คหน้ามันแข็งมากเลย มันแข็งแบบน่าเกลียดมากเลย แข็งจนขับไม่ได้อะผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากน้ำมันเก่า คือซีลมันไม่รั่วนะ ไม่รู้ว่าน้ำมันเก่าหมดสภาพหรือว่ามันเป็นอะไรนะครับ หรือว่าเขาใส่เคยอัดน้ำมันมาแต่ใส่ผิดสเปคทำมาผิดวิธี มันทำให้โช้คหน้าเหมือนจะแทบไม่มีโช้คเลย ขับแล้วปวดมือมากๆ เดี๋ยวผมจะไปแก้อันนี้ก่อนนะครับ ผมจะไปทำเซ็ตโช้คหน้าใหม่ครับ ต่อด้วยเซ็ตโช้คหลังนะครับ แล้วค่อยไล่เก็บงานพวกความสวยงามนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังว่าทำเสร็จแล้วมันจะโอเคไหม ใช้งบประมาณแต่ละจุดเท่าไหร่ แล้วก็มันขี่ไปยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ ตอนนี้ผมเอารถมาเซ็ตโช้คใหม่นะครับ นี่กำลังทำเลย เดี๋ยวอัดน้ำมันเปลี่ยนซีลใหม่ดูว่ามันจะดีขึ้นไหมฮะทำอยู่ที่ศูนย์คาวาที่เรียมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกัน ว่าทำแล้วมันจะดีขึ้นไหม แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับทำเซ็ตโช้คหน้าใหม่นะ นี่ผมทำที่ศูนย์นะ ศูนย์คาวาเลย ผลที่ออกมาก็คือ โช้คหน้าเหมือนเกิดใหม่นะกลับมานิ่มเหมือนเดิมแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองขับนะ เดี๋ยวไปลองขับดู แต่ว่าตอนมาเนี่ยโช้คแม่งแข็งเหมือนเกวียนเลย ก็น่าจะเป็นที่ว่าของเก่ามันใส่น้ำมันผิดเบอร์ครับ น่าจะทำมาผิดๆถูกๆแล้วอันนี้เลยทำที่ศูนย์เลยแล้วผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นไปด้วยนะครับ ส่วนราคานะ รายการแรกซื้อยาหกเอ็นมือสอง เปลี่ยนซีลโช้คเซ็ตน้ำมันใหม่ สองพันหนึ่ง ครับ เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นอีกประมาณสามร้อย รวมแล้ว สองพันสี่ร้อย เสียไป สองพันสี่ร้อย แล้ว เดี๋ยวมาดูว่าไปทำอะไรกันต่อนะ เดี๋ยวไปลองขับดูก่อน ตอนนี้มาอัปเดตกันครับ ผมทำรถเสร็จแล้วนะ ก็คือเก็บงานครบหมดแล้วเจ้า อี อาร์ หก เอ็น คันนี้ ไปดูรอบๆกันเลย ว่าใสขึ้นขนาดไหนนะครับ พอดีไปล้างมาแล้วด้วยแหละ นี่สรุปสิ่งที่ผมทำไปก็คือ service นะครับ เข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนซีลโช้คนะครับ ไปเซ็ตโช้คหลังมาใหม่นะครับ ปรับ Preload Rebound Compression นะครับ แล้วก็เก็บงานเปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนหัวเทียนอิริเดียมใหม่ แล้วก็ไปทำไฟเลี้ยวมาใหม่ นี่เป็น แอล อี ดี สวยๆเลยฮะ แข็งแรง แล้วก็เปลี่ยนแฮนด์นะครับ เปลี่ยนแฮนด์ใหม่ ใส่แฮนด์ Rizoma อ่า เพื่อให้มันเลี้ยวง่ายขึ้น ผมเปลี่ยนก้านคลัตช์มาใหม่ด้วย เปลี่ยนเป็นตัวอิตาลีนะครับ ก็มันมันสวยกว่าเดิมแล้วมันปรับง่ายแหละ มันหมุน หมุนปรับได้เลยนะครับ ปั๊มเบรกเดิมยัง เป็นอันที่มากับรถนะ เป็นอะดรีนาลินเบอร์สิบเก้าหนึบๆเลย มีการสะบัด อาร์ ซี บี นะครับ แล้วก็ อ๋อ ผมเปลี่ยนไฟหน้าด้วย เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะ ให้มันเป็นสีขาวเนี่ย มันจะได้สวยๆ ไฟหน้าก็จะเป็นสีขาวละ อ่า นี่คือที่ที่ทำไปนะครับ ใสๆเลย อ๋อ แล้วก็ไปใส่ที่เพิ่มมา กันแข้งนะของ Stark นะครับ ก็มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก มัน มันก็กันได้นิดหน่อย แต่ว่ามันสวยดีครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ไปล้างมาละ เนียบๆ นะครับ ก็คิดว่าสมบูรณ์แล้วล่ะ ก็ ด้วยตัวรถคันนี้นะ ใครจะหามาได้ราคาเท่าไหร่นะ ผมเสียเงินในการบำรุงรักษาในการแบบกับ Bigbike ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยอายุประมาณ สิบเอ็ด ปีเนี่ย ก็คือซื้อมาแล้วก็ค่าดูแลทั้งหมดที่ผมทำไปเนี่ย รวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ ที่เราต้องเตรียมไว้นะ หนึ่งหมื่น บาท ในการแบบ ให้ Bigbike แบบปีเก่าๆ แล้วมาใช้งานให้สมบูรณ์เนี่ย คือต้องเตรียมเงินเผื่อไว้อีกสัก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คือถ้าใครไม่มีงบตรงจุดเนี้ย และกะจะซื้อรถ มือสองมาแล้วก็ใช้งานสบายใจ worry free อะไรเงี้ย ผมอาจจะต้องคิดดูใหม่นะ คือต้องคุณต้องเผื่อเงินส่วนนี้ด้วย อ๋อ แล้วผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ละ อี อาร์ หก เอ็น น่ะ ข้อดีคือมันใช้น้ำมันเครื่องแค่ สอง ลิตร เพราะฉะนั้นค่าดูแลรักษามันไม่ค่อยแพงหรอกครับ และอะไหล่เป็นคาวาซากิเนี่ยเบิกศูนย์ได้ทุกชิ้นเลย อะไหล่เบิกได้ไวแล้วก็ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับแบรนด์ ญี่ปุ่นอื่นๆนะ คาวามันจะถูกกว่าพวกซูซูกิพวกอะไรพวกนี้อีก นะครับ ถ้าเทียบกับรถยุโรปไม่ต้องพูดถึงนะ ถูกกว่าเยอะ นะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วผมคงไม่ทำอะไรแล้ว อันนี้คือล้อเขาทำสีทองมาแล้วนะ โซ่ครับ ผมก็ไปล้างโซ่มาใหม่นะ ใสๆเลย เป็นโซ่ดำหมุดทองนะ ก็คงนี่ดูความสะอาด ก็คงไม่ทำอะไรแล้วครับ ก็ใช้ได้ยาวๆ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง น้ำมันจะหมดอีก คันนี้ไมล์อยู่ที่ หมื่นสี่พันโลนะ พอดีมันขึ้นน้ำมันอยู่ แล้วคันนี้วิ่งไป หมื่นสี่พัน โล ไมล์แท้นะครับ เนี่ย หมื่นสี่พัน เดี๋ยวสตาร์ทให้เพื่อนฟัง เป็นท่อ aero นะครับ ท่อ aero แท้ แต่ว่าพอดีมันใส่จุกจุกลดเสียงอยู่ เสียงประมาณนี้นะครับ ต้องเงียบๆไม่ดังอ่ะผมคิดว่าถ้าเวลาไป เข้าด่านตรวจอ่ะมันผ่านนะมันผ่านกฎหมายนะถ้าเรายังใส่จุกลดเสียงอยู่ นะครับ เดี๋ยวเบิ้ล ประมาณนี้นะครับรอบก็ติดมือดีนะ ประมาณนี้ เอาเดี๋ยวให้ดูไฟหน้านี่พอไฟหน้าสีขาวนะครับ ผมว่ารถ Bigbike จะปีอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเรายังเป็นไฟหน้าสีเหลืองเป็นหลอดแบบฮาโลเจนสีเหลืองเนี่ยมันตลกมากครับมันดูโบราณดูแบบ ดูไม่สวยเลยอ่ะคือยังไงขอผมขอเลยว่าใครจะใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรนะ ไปเปลี่ยนไฟหน้ามันสีขาวซะ มันดูดีกว่ากันเยอะเลยครับกลางคืนเวลารถมองอะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นแบบเอ้ย Bigbike มาถ้าเป็นไฟสีเหลืองเขานึกว่ารถเวฟมานะครับมันก็ มันก็ดูไม่สวยงามแหละนะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็ใครอยากจะเล่น ER6N นะจะเป็นโฉมนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นโฉมถัดมาจากนี้ก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมว่าเผื่อค่า maintenance ไว้แล้วผมก็มาแนะนำคร่าวๆแหละว่า รถคันที่ผมซื้อมาเนี่ยผมทำอะไรไปบ้างแล้วก็แต่ละคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ความชอบ ก็ลองดูครับมีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ